สวัสดีจ้าเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนมื้อนี้อรัญญาสิพามาซุปบักถั่วจ้า อรัญญาคั่วงาคั่วงาแล้วก็ คั่วพริกนะจ้าเป็นพริกจินดาแดงหรือว่าพริกจินดาเขียวก็ได้เด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสะดวกนะจ้าสะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะเอื้อยจ๋าอ้ายจ๋า หลังจากนั้นเราก็ตำโปกๆจ้าโอ้ยควันออกบักพริกคั่วแล้วใหม่ๆนะจ้างา งามื้อนี้หอมหอมนะพี่น้อง การซุปบักถั่วนี่แล้วแต่ผู้ใดเนาะจ้ะมีบักถั่วหลายบักถั่วน้อยระหว่างนั้นระหว่างตำบักพริกกับงาแล้วอรัญญาก็สิซอยหอมไว้เนาะจ้ะซอยหอมไว้รอเลยเด้อพี่น้องหอมนี่ก็เก็บมาจากสวนหน้าบ้านนั่นล่ะพี่น้องหอมกับผักขะแยะหรือสาระแหน่เนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้ากินอาหารอีสานบ้านเฮาแล้วก็ใส่ผักปลอดสารพิษ ต้นหอมส่ำนี้บ่ได้ซื้อได้หาหลังจากนั้นพี่น้องเอาบักถั่วเรามีบักถั่วฝักยาวก็ใส่บักถั่วฝักยาวจ้าหรือว่าคนใดมีบักถั่วแหล่บักถั่วดำที่อยู่ในตู้เราเก็บไว้พี่น้องเป็นบักถั่วที่เก็บไว้แล้วอ่าเรากินบ่ทันเพิ่นอาจจะ อ่าฟูบหรือว่าเหี่ยวพี่น้องสามารถเอามาเฮ็ดเป็นซุปอาหารอีสานแบบนี้ได้เด้อลองเฮ็ดลองทำเบิ่งรับรองว่าเมนูนี้ก็กินกับข้าวเหนียวแบบแซ่บสำหรับมื้อนี้บักถั่วก็จะมีบักถั่วฝักยาวแล้วก็บักถั่วแหล่หรือบักถั่วปีเนาะพี่น้องอรัญญาก็เอาบักถั่วนี่ไปต้มก่อน ต้มให้เพิ่นสุก แล้วก็อรัญญาก็ใส่เนื้อปลานำมื้อนี้อรัญญาเหลือปลานิลอยู่น้อยหนึ่งที่อ่า เป็นปลานิลเอามาต้มรวมกันใส่น้ำปลาร้าน้อยหนึ่งนะพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อนี่คือเนื้อปลานิลนะจ้า โอ้ยแล้วก็ตำโปกๆพี่น้องจ๋าตำโปกๆจ้าตำโปกๆเข้าไปพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้าลองเฮ็ดลองทำเบิ่งผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดเมนูนี้รับรองว่าตุ้ยกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวเหนียวนี่เบิดส่ำนั้นพี่น้องโอ้ยหันกล้องนิดนึงเนาะโคเลโคเลมันบ่ถนัดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจ้ะเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอีสานบ้านเฮาโอ้ยง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเคยกินซุปบักถั่วแล้ว ก็ลองลอง ทักทายมาบอกกันแหน่เด้อเบิ่งพี่น้องตำโคเลโคเลบัดนี้พอตำแล้วอรัญญาก็จะเอา อ่าปรุงรสเนาะพี่น้อง การปรุงรสนี่สำหรับซุปนี่อรัญญาบ่ได้ใส่นะหยังหลายเนาะอรัญญาก็สิใส่แต่อ่าน้ำปลาแดก อันนี้คือเอาหอมลงไปเลยเด้พี่น้องมันจั่งบ่ยากโคเลผู้ใดมักเอาโปทางหน้าใส่หลายแซ่บหลายเด้อหอมนี่รับรองเนาะพี่น้องลองเบิ่งนี่ใส่น้ำต้มที่เราต้มบักถั่วต้มบักถั่วอรัญญาใส่น้ำปลาร้าลงไปนำหน่อยหนึ่งพี่น้องใส่ลงไปเจาะหนึ่งจ้ะแล้วก็ใส่ผงนัวโอ้ยใส่คือใส่หลายแท้เนาะผงนัวบาดนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อผู้ใดอยากให้แซ่บหลายก็ใส่หลายผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้า น้ำปลาแดกโอ้ยอรัญญาแล้วแล้วเด้นี่โคเรข้าวเดียว อรัญญาเรียบร้อยแล้วนี่ล่ะซุปง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮารับรองว่าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดลองไปเฮ็ดเบิ่งแซ่บนัวอีหลีตักใส่จานพี่น้องบาดนี้ตักใส่จาน อืม กินเทื่อเดียวให้เบิดพี่น้องเมนูนี่ตุ้ยกับข้าวเหนียวเบิดส่ำนั้นเด้ออรัญญาบอกใส่หอมหลายๆรับรองแซ่บพี่น้องรับรองแซ่บนัวฝากเป็นกำลังใจให้อรัญญาชาแนลในเด้อจ้าสำหรับอาหารอีสานและอาหารพื้นบ้านหรือว่าเมนูทุกเมนูอรัญญาเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อตุ้ยกับข้าวเหนียวเบิดส่ำนั้นโห้ยหอมเข้าไปอีกเทื่อนึงเรียบร้อยแล้วมาแซ่บนำกันจ้า